มีเพื่อนคนหนึ่งนะครับทักมาถามว่าถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนที่ชอบวางแผนอนาคต วางแผนการเงินเนี่ยเขาสนใจแต่เรื่องลงทุนนะครับสนใจเรื่องหุ้นเรื่องกองทุนต่างๆนะครับรวมถึงบางคนก็สนใจเรื่องการทำกิจการต่างๆนะครับเพื่อหวังที่จะมีเงินมากขึ้นในอนาคตนะครับแต่ว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบเรื่องประกันเลยเนี่ยเขาสามารถที่จะไม่ซื้อประกันเลยได้ไหมนะครับคลิปนี้ก็ถือโอกาสที่จะนำคำตอบที่มอบให้กับเพื่อนนั้นน่ะมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังด้วยนะครับวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นครับถ้าเกิดว่าเราทำงานไปเรื่อยๆหาเงินได้ดีเรื่อยๆเลยครับแต่เราไม่มีประกันนะครับข้อแรกเลยก็คือเราขาดเรื่องของแผน protection นะครับ protection ในที่นี้ก็คือการปกป้องเงินของเราเองเนี่ยครับที่เราหามาด้วยวิธีต่างๆนะครับด้วย การดูหุ้นการเลือกกองทุนนะครับการทำกิจการของเราซึ่งเราบริหารกว่าจะได้มาเนี่ยนะครับเรื่องความเสี่ยงเรื่องกำไรขาดทุนเรื่องสินค้าเรื่องการตลาดคิดเยอะมากเลยนะครับแต่พอได้เรามาแล้วเนี่ยแต่เราไม่มีแผน protection คือไม่มีแผนที่จะป้องกันไม่ให้เงินออกนะครับเวลาใครสักคนป่วยในบ้านเนี่ยนะครับเงินก็ออกไปทีละแสนสองแสนสามแสนห้าแสนหนึ่งล้านนะครับทั้งตัวเราเองแล้วก็ คู่สมรสนะครับหรือลูกหรือพ่อหรือแม่ของเรานะครับทุกคนก็สามารถที่จะเป็นช่องทางของการเสียเงินไปกับค่ารักษาพยาบาลได้ทั้งสิ้นนะครับอันนี้คือข้อแรกที่จะทำให้ทุกคนมีความเสี่ยงและผมจะบอกเลยนะครับหลายๆท่านคงเห็นข่าวของคนที่เคยเป็นอดีต บุคคลที่มีชื่อเสียงหลายคนนะครับดารานักร้องนะครับ ผู้สื่อข่าวนะครับหรือบุคคลที่เคยเป็นเศรษฐีเป็นคนที่มีรายได้ดีมาก่อนเนี่ย มันจะมีสิ่งที่คล้ายๆกันก็คือในช่วงเวลาวิกฤตของชีวิตเนี่ยมักจะมีสิ่งที่เราเรียกว่าเป็นวิกฤตทางสุขภาพนะครับตัวเขาเองอาจจะป่วยเรื้อรังหาเงินไม่ได้เลยนะครับหรือพ่อแม่ป่วยหรือหลายยิ่งไปกว่านั้นบางทีป่วยพร้อมกัน สามสี่ คนเนี่ยก็เงินที่มีอยู่ สี่ห้า ล้านเนี่ยพร้อมจะหายไปเลยนะครับเพราะงั้นถึงเวลานี้ท่านก็ลองถามตัวเองดูนะครับว่าพร้อมหรือเปล่าที่จะเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นนะครับถ้าเรามีเกิน สี่ห้า ล้านเนี่ยเราพร้อมที่จะจ่ายออกไปหมดเลยไหมเพื่อรักษา ชีวิตของคนที่เรารักนะครับผมเชื่อว่าหลายคนเต็มใจแต่ว่ามันคงไม่ดีแน่ๆสำหรับเงินในอนาคตนะครับเพราะงั้นข้อแรกคือท่านจะขาดเรื่องของ protection ข้อที่สองก็คือว่าในเมื่อเรานะครับเราทำงานหาเงินเก็บสะสมเงินนะครับเพื่อหวังปลายทางว่าเราและครอบครัวจะมีความสุขอยู่แล้วเนี่ยทำไมเราถึงไม่สร้างมรดกหรือสร้างเงินก้อนนะครับที่จะรับไว้ในอนาคตให้กับทุกคนซะเลยล่ะครับก็คือสร้างมรดกให้เลยคนนี้สิบล้านคนนี้ห้าล้านคนนี้ยี่สิบล้านนะครับเรากำหนดได้แล้วก็เราสามารถที่จะจ่ายเงินเป็นเบี้ยประกันชีวิตเนี่ยนะครับเพื่อจะให้ทุกคนเนี่ยได้เงินเหมือนเหมือนกันรวมถึงตัวเราเองด้วยนะครับเอ๊ะเราทำมรดกให้กับตัวเองได้ด้วยหรือนะครับก็สามารถที่จะทำในส่วนของภรรยาลูกพ่อแม่อย่างเงี้ยนะครับก็ทำแล้วเราเป็นผู้รับผลประโยชน์ได้นะครับ คนอื่นๆนะครับก็สามารถที่จะรับผลประโยชน์จากการเสียชีวิตของเราได้นะครับเพราะงั้นทุกคนนะครับเสียชีวิตทุกคนนะไม่ว่าจะ เร็วหรือช้าเท่านั้นเองนะครับต่อให้ทุกคนมีอายุยืนยาวนะครับไปจนถึงอายุเก้าสิบเก้าเนี่ยเงินที่เราจ่ายไปนะครับเทียบกับ มูลค่าของทุนชีวิตที่จะได้รับเป็นมรดกเนี่ยเราก็ยังถือว่าเราจ่ายน้อยอยู่ดีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องลังเลเลยครับเพียงแต่ว่าเราต้องเข้าไปดูรายละเอียดของแผนกรมธรรม์ต่างๆเนี่ยซึ่งก็จะให้สิทธิประโยชน์เรื่องของ ทุนชีวิตเนี่ยไม่เท่ากันนะนะครับชีวิตไม่เท่ากันแล้วก็ทุนชีวิตที่เหมาะสมก็ควรจะมีการคำนวณที่เหมาะสมและเหนือสิ่งอื่นใดคืออย่าให้มีปัญหาเรื่องของสภาพคล่องนะครับใครที่รู้สึกว่าฟังมาถึงตรงนี้นะครับก็จะเห็นนะครับว่าเราการที่มีประกันนั้นเราก็จะได้ทั้งแผน protection แล้วก็แผนของการสะสมเงินไปเพื่อตัวของตัวเองด้วยแล้วก็ผลของการสะสมเมื่อคิดถึงอัตราผลตอบแทนแล้วเยอะจริงๆครับนะครับเราอาจจะจ่ายเงินเพียงแค่เดือนละหมื่นถือว่าเป็นการผ่อนผ่อนเงินเท่าไหร่นะครับอาจจะสมมุติว่าเราทำประกันชีวิตนะครับปีละ หนึ่งแสนนะครับเราปีนึงเราอาจจะจ่ายเป็นแค่เดือนละหมื่นโดยเฉลี่ยนะแต่เวลาเราได้เงินกลับมาเราได้มาทีสิบล้านนะครับ เงินสิบล้านถ้าเราสะสมด้วยวิธีอื่นก็ไม่แน่ว่าเราจะได้หรือเปล่าแต่ด้วยวิธีนี้ทุกคนได้นะครับถ้าหากว่าวันหนึ่งเรามีชีวิตยืนยาวกว่าทุกคนในบ้านหมดเลยนะครับเราได้ทุนประกันจากทุกคนในบ้านหมดเลยเราก็ยังสามารถนำเงินที่เราสะสมไว้ในกรมธรรม์ในชื่อของเราเองนั้นเนี่ยนำกลับมาใช้ได้ด้วยนะครับเอาสองข้อพอนะครับสคริปต์นี้ไม่งั้นเดี๋ยวจะยาวเกินไปก็เรื่องทั้งแผน protection แล้วสร้างรายได้ในอนาคตให้กับตัวเอง ฟังถึงตรงนี้แล้วถ้าใครสนใจที่เรื่องของการวางแผนประกันแล้วก็ควบครอบคลุมไปถึงแผนอื่นๆในชีวิตด้วยนะครับก็ทักมาคุยกับเราได้ทาง แอท planner dot co dot th ครับสวัสดีครับ